ยบอ่ะ เอาพี่วัดโดด <laughs> เอาเต้โดด เครื่องออกจะเบา โอ้โห
เครื่องผมมันโดดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เครื่องผมมันกระโดดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
เครื่องออกจะเบา
มอเตอร์ดีจะตาย ลูกปืนหลุดง่ายนะ
ลูกปืนหลุดง่ายด้วย
อยู่กับผมโดดไม่เคยเกินห้าไอ้สิบห้าเซน
พอโอ๊ตโดดเสร็จปุ๊บแผ่นหลุด
อยู่กับผมเครื่องผมไม่เห็นเคยขับทางดินทางดำเลย
ซื้อมาเอาไว้ใช้ทางเทล
ดูจากยางดิเออเฮ้ยมีมีมีโปรโตคอลมาเมื่อเช้าเต้
เมื่อเช้าอะไรอาจจะเป็นเมื่อวานไม่ใช่เมื่อเช้าหรอก
เฮ้ยแกดูรอยดิเต้ เต้ดูจากรอยนะพี่ว่าเมื่อเช้านะ นึกไง เห็นไหม ดูรอยใหม่เลยนะ ฮะ มันไม่ใหญ่แล้วทุกวันเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ถ้าเทียบกับที่อะไรนะ ตำรวจอะ
อ๋ออ๋อพี่เอเอเอพี่เอเชื่อชื่ออะไรวะพุติง
อะไร เออกูติงเครื่องดูใหญ่มาก
แต่แกขี่โคตรชำนาญเลยเฮ้ยวัน
อ่าแต่แต่ยัง เฮียเครื่องดูไม่ใหญ่
อ๋อทำไมเราช้าไปเฮ้ยเฮ้ยไปดิครับ ทางเรียบเหรอ ไป ว้าว ดูลายด้วยดูลายด้วย ดูลายด้วยดูลายด้วย ดูลายด้วยพี่ ดูลายด้วยดูลายด้วย เฮ้ยกระลอกกระลอกวิ่ง ดูลายด้วยดูลายด้วย เออเออ ดูพี่ตั้งเลยนะพี่ตั้งไม่ตั้งรีบพี่ตั้งมาเรื่อยๆห่วงกันเดียว ระวังทางโค้งระวังทางโค้ง
ทำไมช้า
ทางโค้ง
ทำไมช้า
เอ้ย ก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิพี่โอ๊ตเอาดิ เอาดิพี่โอ๊ตเอาดิโอ้ยพี่วังไปโอ้ยพี่เจียเฮ้ยเฮ้ยพี่เจีย พี่เจียเฮ้ยเฮ้ยเต้พี่เจียตามตัวเลยเฮ้ยเต้พี่เจียตามตัวเลยเฮ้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 ยความความเฮ้ย ไอ้ป๊อปเลยโอ้ตัดเลนตัดเลนเฮ้ยเบรกเบรกด้วยเบรกด้วย เฮ้ย ไอ้ไอ้เกือบเกือบไปแล้วเกือบเกือบเฮ้ยพี่เกียร์อ่อนไหวแล้วเว้ย เฮ้ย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 ดูทางดูทางเฮ้ยขวาขวาขวา รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอรอพี่ รอก่อนรอก่อน โอ้ โคตร
แค่นี้พอแค่นี้พอมันดูหนุกหนุก
เออใช่
เรียนในเยี่ยยังกับ
มันมันหนุกได้แค่นี้แหละพี่ต่อ
ยาสวรรค์
เออ
ไปก็
ต่อไปก็เขียน
เห็นแล้ว
อีกแล้ว